สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ มินอยู่ในงานซ้อมคอนเสิร์ต สี่สิบหก ปีภารกิจรัก Love Mission นะคะ เออเรามาดูดีกว่านะ
ค่ะวันนี้ใครร้องเพลงอะไรแล้วก็กำลังซ้อมอะไรกันอยู่
ดูสองสาวเลยค่ะ ขยันมาก วันนี้คุณซ้อมเพลงอะไรกันอยู่คะ
อย่าพูดเลยใช้คำว่าเริ่มมาก
เก้าเพลงอะค่ะเก้าเพลงอะค่ะ มีเพลงคู่กัน ดูสภาพความเมือกของหน้าก็น่าจะ
พอพี่แมทมาซ้อมตั้งแต่เที่ยงแล้วนะ ไปเกินไปไปเร็วไป
มีท่าเต้นโชว์หน่อย เพลงอะไรล่ะ
ว้าว
โบโบนี่ไงกำลังส่ง
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราแอบดูแล้วกัน
แอบดู ดู นางอาย พี่มากกี้พี่มากกี้กำลังจะสอนพี่แมทนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาไม่ค่อยตรงกัน แต่ว่าพี่มากกี้เป็นศิษย์เอกมากคือจำได้ทุกท่าทุกเพลง
อ่ะไปดูหนุ่มๆดีกว่า สาวๆไม่โชว์สักที นั่งดูอะไรกันอยู่คะ
นั่งดูก้นตากล้องครับผม
ตากล้องบังกันหมดไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ย
มานั่งพักค่ะ
มีมีมีเพลงอะไรมาโชว์กันบ้างคะในคอนเสิร์ตปีนี้
เก็บไว้ดูดีกว่าค่ะ
ได้ข่าวพี่อเล็กเลยนะไม่มีคู่
ว้าว
ใช่ เคนก็ไม่มีคู่นี่เลยมาคู่กันเอง
เออ
อ๋อเหรอ
คือต้องบอกว่าในคอนเสิร์ตเนี้ย
เขามาเป็นคู่ในบนเวทีเขาซ้อมเป็นคู่อยู่ทำไมอะทำไมอะมาคิมนี่อเล็กเตอร์เดี๋ยวมีเดี๋ยวมียาดายาย่า
เคนกับใคร เคน
เคนกับอเล็ก
เคนกับเคนอเล็ก
ธีรเดชก็ได้นะเคนธีรเดชเออเคนธีรเดชดีกว่า
เคนธีรเดช เดี๋ยวมันจะมีเพลงหนึ่งครับ
อยากให้ทุกคนจับตา ดู คือเป็นมันเป็นเพลงเป็นเพลงที่จะมีทั้งสี่คู่ มีแบบคู่จิ้นทั้งสี่คู่สี่หรือหรือเยอะกว่านั้นพี่จำจำไม่ได้อะค่ะ
ก็แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีจะมีกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มหนึ่ง
น่าประมาณสี่คน ที่ไม่มีไอ้พวกไม่มีคู่ไอ้พวกไม่มีคู่ อยากให้คุณผู้ชมนะครับที่ได้ดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ให้ความสนใจพวกผมด้วย
ขอแค่นี้เลย ขอแค่นี้เลยใช่พวกเราพื้นที่นิดนึงไอ้พวกไม่มีคู่เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นประตูประตูทอง ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยยกตัวอย่างอเล็ก เคน อ่าใครกันเด่นคุณเด่นคุณ
ใครใคร
ใครอีก
เจมมา
เจมมา
อ๋อ
เฮ้ยเจมมาเขาคู่กับ
มีมีร้องคู่กับมินด้วยเพราะเราคอนเสิร์ตนี้เรามีหลายเพลงมาก
เห็นไหมเขามีแล้วเราล่ะเรา
ก็คู่พี่ไม่มาไม่ใช่หรอ
ช่วยสนใจกลุ่มน้อยๆชนกลุ่มน้อยกลุ่มนี้ด้วยนะกลุ่มที่ไม่มีคู่อย่าอย่าดูแต่คู่มาคิมไม่ได้ไม่เอาอย่าไปดูคนดูเยอะแล้วดูผมบ้างดีกว่า
ร้องเพลงอะไรบ้างคะ
ไม่บอกที่ไหนล่ะ
อ้าวเหรอไม่บอกเหรอพี่ร้องกับใครบ้างคะ
ร้องกับ
มีร้องด้วยกัน
มิ้นท์ชาลิดา
มีร้องด้วยกัน
อ๋อเราร้องด้วยกันด้วยเหรอร้องด้วยกันด้วยเหรอ อ๋อ
รู้ปะเนี่ยไม่รู้เหรอเนี่ย
ไม่รู้ต้องรอเซอร์ไพรส์ก็บอกให้เซอร์ไพรส์ไม่ใช่เหรอ
ความพร้อมเป็นไงครับ
ถามความ
เออความพร้อม
คือเราสามคนเนี่ยเราไปซ้อมกันหลายรอบแล้ว
พร้อมมาก หลายรอบที่เราเจอกัน
มีพี่โอ
อย่างเงี้ยรู้แล้วไม่ต้องโกง
ถือแค่ว่าเคนวันนี้เป็นวันที่สองไงพี่เพิ่งวันแรกพี่รู้สึกไงบ้าง
เออพี่วันแรก
พี่ดูผ่านวิดีโอหลายวันเลยพี่ดูผ่านวิดีโอหลายวันเลย
แต่หนูเห็นในคลิปจากกองถ่ายเนี่ย พี่
พี่หลับอีก
พี่หลับมีคนสงสัยมาหาหนู ว่าพี่หลับ
ส่งให้มิ้นด้วย ใช่มันอันตรายแล้วล่ะ
<laughs> อันตรายมาก
ส่งใครไม่ส่งส่งชลิดาเนี่ย
ใช่ อืม
ครับผมก็พร้อมครับสำหรับการเต้น
ครับ เฮ้ยคุยอะไรกันนิดนึงไม่เห็นไม่เห็นหันมาคุยกับเราบ้างเลยเหมือนเราเป็นแบบ
แบบส่วนเกินอ่ะ
ครับก็เต็มที่พวกเราเต็มที่อยู่แล้วเพื่อนแฟน
ใช่ค่ะก็มีหลากหลายเพลงเนาะที่เราจะมาโชว์กันในวันที่ ยี่สิบ
ยี่สิบ กว่าเพลง พูดเลยว่า
เป็นชั่วโมงที่ได้ที่คุณผู้ชมได้เต็มอิ่มกับคอนเสิร์ตของเราใช่ครับก็ขอให้ทุกคนเตรียมใจแล้วก็เตรียมกายมาด้วยเพราะว่าเราปีนี้เราจัดเต็มใช่
เพราะแฟนๆที่จะมานั่งฝั่งร่มเอ้ยฝั่งฝั่งนี้
ร้อน
แฟนๆจะมานั่งฝั่งนี้
ฝั่งร้อน
ที่นั่งฝั่งร้อนเตรียมร่างกายมาให้ดีพัดล่มอะไรหมวกเอามาให้หมด
นี่ด้วยครับอเล็กเขามีเสื้อเราทุกคนเนี่ยนักบอลเราเนี่ยต้องมีเซ็นด้วยแล้วก็ให้บริจาคให้ด้วย ใช่ก็
เพราะว่าเสื้อนักบอลเนี่ยจะเป็นไม่ซัก
คือใส่แล้ว
อืมใส่แล้วก็คือเซ็นใส่แล้วใส่ปุ๊บเซ็นแล้วก็
หอม
แล้วก็แล้วก็เอาไปเช็ดวนครบสิบคนของทุกคน
เอาอย่างนั้นแหละให้เขาเลย
หนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเอ้ยคัดหูด้วยคัดหู
ตอนนี้เราก็โชว์กันเรียบร้อยแล้วครับยังไงก็ลืมติดตามวันจริงด้วยครับโอ๊ยโอ๊ย
ทำเองนะบ๊ายบาย
คนไม่มีคู่อย่างเรา
ใช่
เราต้องอยู่กันสองคน